สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่อน intro นะครับ เพลง ดาวเสาร์นะครับของน้าหมูนะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ F major นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับ ก่อนเล่นนะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ มันจะเล่นแบบนี้นะครับ นะครับ คราวนี้เรามาดูกันช้าๆนะครับ โน้ตแรกนะครับจะอยู่ที่สายห้านะครับ ช่องที่สาม แล้วก็ ช่องห้าครับ แล้วก็กลับมาสาม นะครับ ต่อไปนะครับจะขึ้นมาเล่นที่สายหกนะครับที่ช่องห้าครับ แล้วก็สาม แล้วก็หนึ่ง เล่นรวมกันนะครับ เราก็จะได้ นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ ยังอยู่ที่สายหกนะครับ ช่องที่สาม แล้วก็ห้า แล้วก็ลงมาสายห้าช่องที่สามนะครับ แล้วก็สายสี่ช่องสาม นะครับ เล่นรวมกันตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะได้ นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ สายสี่ช่องห้าครับ แล้วก็สาม ต่อไปนะครับขึ้นมาที่สายห้าครับช่องที่ห้า แล้วก็ลงไปสี่ช่องสาม แล้วก็สายห้าช่องสาม นะครับ เราก็จะได้ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ขึ้นมาเล่นที่สายหกครับ ที่ช่องห้า แล้วก็สาม นะครับ ผมจะเล่นตั้งแต่ต้นมาให้ดูใหม่นะครับ ทั้งหมดนะครับ นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สายห้าครับ ช่องที่สาม แล้วก็ห้า แล้วก็สาม แล้วก็ขึ้นมาสายหก ช่องห้านะครับ แล้วก็สาม แล้วก็จบที่ช่องหนึ่งครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็น นะครับ เล่นให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ทั้งหมดนะครับ ช้าๆนะครับ อ่านะครับผม ก็จบท่อน intro นะครับ เพลงดาวเสาร์นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงเล่นได้นะครับ ก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะครับ จังหวะก็สนุกด้วยนะครับ ก็หยิบมา แนะนำให้เพื่อนๆได้ฝึกเล่นกันนะครับผม เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับ จะมีเพลงอะไรดีๆนะครับ หรือว่า เนื้อหาอะไรดีๆมาฝากนะครับ รอติดตามกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ